ชมพู่อารยาเปิดภาพซูมหน้าน้องเอบิเกลโครงหน้าสวยขนตายาวมาก คลอดลูกคนที่ 3 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังชมพู่อารยา พร้อมกับตั้งชื่อว่าน้องแอบิเกลท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว ตลอดจนคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ ที่ทราบข่าวล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของแม่ชมพู่นั้นเธอได้โพสต์ภาพของลูกสาวขณะที่น้องเอบิเกลกำลังหลับ และด้วยความที่ภาพนี้คือภาพซูมจึงได้เห็นกันแบบชัดๆ ต้องบอกเลยว่าภาพล่าสุดของน้องแอบิเกลนั้นน่ารักหนักมากอีกทั้งยังเห็นโครงหน้าชัดๆของน้องแอบิเกลไม่ว่าจะปากเอยจมูกเอยและขนตาที่ยาวสวย บอกเลยว่าฉายแววความสวยมาตั้งแต่เด็กจริงๆสำหรับชื่อแอบิเกลนั้นเป็นชื่อของพายุลูกแรกที่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการร่วมกันระหว่าง Met Office of the United Kingdom กรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสหราชอาณาจักรและ Met Éireann of the Republic Ireland กรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสาธารณรัฐไอร์แลนด์ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2015 ซึ่งเป็นพายุที่เกิดขึ้นเมื่อ 7-15 พฤศจิกายน 2015 ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและอากาศเหมือนฤดูหนาวปกคลุมทั่วภาคเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ อีกทั้งในภาษาฮีบรูคำว่า อาบิเกล ยังแปลว่า ความสุขของพ่อ อีกด้วย